วัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านมาดูนะครับเจ้า REVO ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลย Z Edition นะครับเป็นรถตอนเดียวนะตอนเดียวสี่ขอนะครับเป็นรถตอนเดียวสี่ขอเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วเขามาแต่งที่สำนัก กู๊ดกาลาดนะครับกู๊ดกาลาดนะครับที่จังหวัดอุบลนะจะมาจัดทรงใหม่นะตัวนี้เป็นขับสองนะบอกย้ำอีกทีว่าเป็นขับสองจะทำเป็นสไตล์แรลลี่นะครับสไตล์กลุ่มผมนี่เองนะครับกลุ่มสไตล์เฮียโจ้นะครับพี่โจ้เจ้าของร้านเขาจะแต่งคอนเซ็ปต์ออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเบื้องต้นกันก่อนไปดูกันครับ นี่นะครับ หน้าตาของเจ้า REVO นะครับจะว่าล็อกโคก็ไม่ใช่นะแต่ว่าหน้ามันสวยมากนะหน้ามันสวยมากนะครับตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับไม่ใช่ล็อกโคนะเป็น REVO ตัวใหม่นะครับโฉม Z Edition นะ Z Edition นะครับตัวโฉมปัจจุบันนี้ก็จะแตกต่างจากโฉมเก่านะครับก็คือโฉมโฉมขางทุย <laughs> โฉมเก่านะครับก็คือว่าตัวนี้จะไม่มีโปร่งนะจะเป็นแค่พลาสติกนะครับตัวโป่งเสริมเข้าไปนะครับถ้าเป็นตัว Z เดิมก็จะเป็นโป่งใหญ่มานะครับ body เดียวกันกับตัวยกสูงนะครับตัวนี้จะเป็นตัว เดิมตัวเตี้ยก็คือไม่มีโป่งละหายไปละหายไปละนะครับ ดูโดยรวมนะครับคันนี้เป็นสี่ขอนะอย่าลืมนะครับมันต่างกันนะไม่ เป็นเขาเรียกอะไรรุ่นรุ่น rare item นะครับ rare item คันนี้ ก็คือนับขอหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าเป็นตอนเดียวทั่วไปก็จะเป็นห้าขอนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะยาวกว่านี้ประมาณฟุตหนึ่งนะยาวกว่าประมาณฟุตหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสั้นนะครับเน้นใช้งานในเมืองคล่องตัวนะครับคล่องตัวนะช่วงล่างก็น่าจะไม่ต่างกันอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับเฮียโจ้กันดีกว่าว่านี่ครับหน้าตาพี่โจ้นะครับผมเจ้าของสำนักนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
คันนี้ก็ช่วงล่างน่าจะเหมือนเดิมเนาะพี่เนาะ
จริ
เหมือนกับรีโว
งๆก็เหมือนกับ REVO ตัวเตี้ยทั่วไปใช่ครับเหมือนกับ
ตอนเดียว อ่า ตอนเดียวทั่วไป
REVO ตัวเตี้ยทั่วไป
นะครับคันนี้คอนเซ็ปต์พี่โจ้ว่ายังไงเป็นเป็นสไตล์เดฟ
จริงๆเจ้าของเจ้าของรถอยากได้เป็นรถยกสูงหน่อยเหมือนพวกตัวสูง standard ทั่วไปเพราะว่าตัวตัวเตี้ยตัวสี่ขอบ้านเราเรียกสี่ขอเนาะ
อ่า
ต่างประเทศจะเรียก short wheelbase
อ่า
เอ่อตัวเตี้ยเนี่ยจะเอ่อตัวสี่ขอ
อะไรนะอะไรนะ short short
short wheelbase ครับ
short wheel wheelbase ว้า
ใช่ครับ เอส ดับเบิลยู บี
ว้า
เอ่อ มันไม่มีตัวสูงมันไม่มีตัวโฟ
อ่าฮะ ครับ
แต่ทีนี้เจ้าของอยากได้ไว้เข้าสวนขับเล่นต่างจังหวัดชิวๆอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะมียกสูงล้อยาง
อ่า อ่า
ยางเนี่ยเอ่อน่าจะเป็นถ้าไม่รวมรถแข่งนะครับก็จะเบอร์เนี้ยจะเป็นชุดเดียวในอุบล
อ่าฮะเบอร์อะไร
เอ่อยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวรอรถเสร็จดีกว่าครับยังไม่บอกดีกว่าเบอร์นี้เป็นชุดเดียวในอุบลถ้าไม่รวมรถแข่ง
ว่าโอเคโอเค เดี๋ยวจะทำเป็น อี พี อี พี ไปนะครับสำหรับคันนี้
อ่าได้ครับ
สำหรับคันนี้นะ
ก็จะมี ชุดแต่งทั่วไปแต่ว่าคอนเซปต์ก็ คงความขรึมดุ
อ่า
ดุดันอะไรประมาณนี้
ดูดูเรียบๆนะสไตล์เรียบๆ
clean clean ใช่ครับ
clean clean เขาเรียก clean clean นะครับ
ใช่ครับร้านผมไม่ค่อยเลอะเทอะเท่าไหร่
จะทำเป็น อ่าสไตล์ก็คือว่าทำเป็นสไตล์แรลลี่อ่ะแรลลี่แหละครับแรลลี่แต่จริง
อ่าครับ บางคนก็ว่าจะเป็นสเปคออสเตรเลียบางคนก็ว่าจะเป็นสไตล์ดูไบอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่จะเรียกกันเดี๋ยวรอดูตอนรถเสร็จครับ
อ่า อ่าอ่า ครับ คันนี้สวยแน่นอนนะสวยแน่นอนแล้วมาดูภายในกันดีกว่านะภายในคันนี้ เดี๋ยวดูกุญแจนะครับกุญแจก็จะเป็นกุญแจ แบบนี้นะฮะเหมือน REVO ทั่วไปเลย นะเหมือนโฉมก่อนนะเหมือนกันนะครับก็จะให้มาสามดอกนะมีดอกรีโมทสองแล้วก็ดอก เอ่อ manual นะครับหนึ่งนะครับหนึ่งอยู่ในนี้ ภายในก็เป็น ดูกันนะฮะ สันทาน ตัวนี้เป็นผ้าเหมือนเดิมนะครับ รับรอง เสียงอาจจะแซดซัดกันนะครับเพราะติดถนนใหญ่นะครับนี่ <laughs> นะตรงนี้นะครับก็จะเป็นผ้านะรับรองว่าไม่เกินปีนะก็จะเป็นเขาเรียกอะไร มีขี้ฝุ่น
มีคราบเลอะบ้าง
มีคราบเลอะบ้างนะก็ต้องหมั่นทำความสะอาดนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหุ้มหนังไม่กี่บาทนะตัวนี้มันถอดได้ดึงปักก็ออกแล้ว ตัวนี้เป็น ขึ้นรูปพลาสติกขึ้นรูปหมดเลยนะครับพลาสติกขึ้นรูปหมดเลย ด้านเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนัง ยู วี พีอะไรวะ เบาะหนัง เขาเรียกนะ
พีวีซี
อะไรนะพี่โจ
หนังน่าจะเรียก พี วี ซี ครับผมไม่สันทัดนะ
พี วี ซี ยู วี มันแดดนี่หว่า พี วี ซี พี วี ซี ไม่ใช่หนังแท้นะครับเป็น พี วี ซี ขึ้นรูปนะครับก็สวยงามนะมีเจาะรูนะครับระบายดากนะเขาเรียกว่าระบายดาก
แล้วไปกินตด
ระบายกินตดใช่ตดออกมันระบายได้ดากไม่ใช่ถุย <laughs> นะก็ตอนนี้พวงมาลัยนะครับก็จะเป็น no multifunction นะครับแต่ว่าทำบล็อกไว้รองรับนะเป็น manual ธรรมดา กุญแจ ก็ใช้
สตาร์ทเสียบสตาร์ทได้เลยครับ
เอ่อเสียบอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ push start นะครับ อ๋อมีจอนะมีจอนะครับ จอ touch screen เป็นรุ่น low ก็ถือว่าให้จอ touch screen มาถือว่าเยี่ยมมากๆนะถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับเป็นรถตอนเดียว ไม่มีจอนะไม่มีจอน่าจะเป็นตัวสี่ขอด้วยเนาะพี่โจเนาะ สี่ขอ
เออจริงๆมีหมดครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแต่ตัวแรกเริ่มของโตต้าแล้ว
เหรอ โอ
ใช่ครับ
้
รุ่นรุ่นใหม่ตั้งแต่ที่เป็นเป็นหน้าใหม่เนี่ยเป็นสองพันยี่สิบเนี่ยก็คือเป็นเป็นภายในเป็นแบบนี้หมดเลย
เยี่ยมเยี่ยม โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับเยี่ยมเลย
เริ่มต้นก็คือตัว front ตัวนี้
อ่า
กุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้าสองข้าง
อ่า
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยอันนี้
อ๋อเป็น manual มานะครับเป็น manual สำหรับรุ่นล่างเริ่มต้นเลย
ใช่เป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้าทั้งหมดเลยแต่ว่าระบบ
อ่าไฟฟ้าทั้งหมด
การช่วยเหลือไม่มีนะครับ
ใช่ครับ
ดิบๆนะดิบๆคันนี้ฝีมือล้วนๆนะครับ อย่าหวังเทคโนโลยีมาช่วยนะ
ห้าเกียร์นะครับ
คันนี้ก็เป็นห้าเกียร์นะครับน่าจะเป็นเกียร์เดิมเกียร์เก่ารุ่น
เกียร์ vigo
เกียร์ vigo รุ่นรุ่นเก่านะครับตัวนี้เป็นหนังไอ้เป็นสีดำด้านนะครับปกติครับเป็นตัวท็อปก็จะเป็นสีเงาสีเงินสีดำเงาอะไรปาว่ากันไป ตัวนี้ก็ฉีดขึ้นรูปนะครับเหมือนเดิมไม่ต่างกันนะครับกับรุ่นเก่าแอร์มีไหมแอร์ด้านข้างอึ๊บ ไม่มีไม่มีเป่า มีสไลด์ได้ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึง ไม่มีนะครับไม่มีช่องแอร์เป่าขวดน้ำเนาะก็เดี๋ยวไปโมกันไม่ยากนะครับโมกันไม่ยากหลังคามี นี่นะครับ ตามนี้นะ ไฟเฟอร์อะไรครบหมดเลย ก็ดูโอเคนะโอเคนะ สำหรับ ราคาราคารถก็อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับพี่โจ้
น่าจะห้าแสนกว่าบาทนะครับห้าแสนกลางห้าแสนปลายประมาณนี้แต่ว่าข้อเสียของรุ่นนี้คือต้องสั่งผลิตเท่านั้น
ครับ ครับ อ่าใช่ไปตามล็อต
ไม่มีสต็อกไม่มีอะไรเลย
ตามออเดอร์เขาเรียกว่าตามออเดอร์อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอันนี้คือสี่ขอนะ
ใช่ครับตามออเดอร์ ตีขอครับงั้นขอ
สี่ขอ อันนี้ห้าขอนี่นี่นี่ให้ดู
ใช่ครับ
อ่าเป็น vigo ก็ไม่เป็นไรก็ห้าขอก็จะยาวกว่าเห็นไหมครับตอนเดียวห้าขอจะยาวกว่านะยาวกว่าก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้จะเป็นสี่ขอนะมามาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่เซลล์นะ <laughs> เจ้าของเจ้าของสำนักแต่งนะครับอ่ากู๊ดกาลาดนะครับกู๊ดกาลาดนะครับ
ครับผม เครื่องก็เป็นสองพันสี่ครับ
เครื่องสองพันสี่ก็ REVO เดิมๆนี่แหละ
ใช่ครับแรงอยู่แล้วแรงดีอยู่แล้ว
ของ น่าจะเป็นบล็อกเก่าเนาะมันยังไม่ได้บล็อกบล็อกพัฒนาล่าสุดหรือเปล่าไม่รู้
อ่าบล็อกล่าสุดครับเป็นบล็อกล่าสุดอยู่แล้วใช่ครับ
เป็นบล็อกล่าสุดใช่ไหม ครับถ้าเซลล์ท่านใดดูอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับบางทีข้อมูลเราอาจจะผิดพลาดเพราะว่าไม่ได้เซลล์ไม่ได้ตัวแทนขายนะครับแต่ว่าพอดีทางเจ้าของรถนะครับให้เอามาแต่งอยากแต่งสไตล์ เป็นสไตล์ของกลุ่มเราเองของตามร้าน
อ่าให้เครดิตหน่อยละกันอ่าก็เป็นของรถของ toyota อุบล
อ่ะของ toyota อุบลนะครับหรือ
ของ toyota อุบล
คนพื้นที่เขาเรียกว่า toyota ปลอดภัยนะครับก็ชื่อเก่า
อ่ะ ผมไม่แน่ใจกันเลยครับเป็นของ
toyota ปลอดภัยนะครับ toyota อยู่อยู่แยกกิโลศูนย์นะอยู่แยกกิโลศูนย์นะครับที่จังหวัดอุบล
toyota อุบล ใช่ใช่ถูกต้องครับไปรับรถมาเมื่อวานตอนเช้า
ครับ
รถใหม่ป้ายแดง
ไฟแดงเลยนะครับก็ทำ
เดี๋ยวคันนี้ทำเสร็จก็จะไปจอดโชว์อยู่ที่นั่นสักระยะหนึ่ง
อ่า จอดโชว์ที่ศูนย์ด้วยระยะหนึ่งนะครับก็คือว่า
ใช่ ไป
เป็นการจับมือกันระหว่างศูนย์กับเจ้าของรถนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับไปชมกันได้
อ่าเดี๋ยวเข้าไปชมกันได้ที่ toyota อุบลนะครับ toyota อุบลหรือ toyota ปลอดภัยแยกกิโลศูนย์นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ก็กระจกบางข้างไม่มีไฟนะเป็นไฟฟ้าอยู่แต่ว่าไม่มีไฟ
ได้เป็นตัวโล
อ่าเป็นตัวโลนะครับ
เป็นตัวโลไฟฟ้าไฟฟ้า
แล้วพวกนี้มันพวกนี้เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเรามันตัดตกแต่งได้นะครับของเยอะแยะนะก็แล้วแต่เจ้าของรถแล้วแต่ความชอบของบุคคลนั้นไปนะครับนี่นะ ความแตกต่างไฟลงไฟหน้าหน้ากระจกกระจังแตกต่างจากตัวเดิมเยอะนะครับเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับแต่ว่าแก้มก็น่าจะเหมือนเดิมแต่ตัวนี้เป็นติดกาวเนาะไม่มีกิฟ น่าจะใช่อ่าเป็นติดกาว
ใช่ครับติดกาวครับกาวสองหน้า
เป็น Z Edition เป็นติดกาวสองหน้าไม่มีลูกกิฟเหมือน vigo นะครับ vigo จะเป็น
อันนี้เป็นจริงๆเป็นอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกไม่ได้จริงๆติดรถมาไม่มีมา
เหรอ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ติด Z มาใช่ไหม
ใช่ครับไม่มีมาก็คือจะเป็นเรียบๆอันนี้คือคือติดอุปกรณ์แต่งเสริม
อ๋อ ก็แสดงฟันธงไปเลยว่า Z Edition ก็เป็น
ไม่มีโป่ง
ไม่มีโป่งนะครับโฉมใหม่ล่าสุด เสียใจด้วยนะครับสายคอกซิ่งนะครับสายซิ่งล้อสุดสวดนะเสียใจด้วยนะฮะ โป่งไม่มีแล้วครับหมดแล้วนะครับ มีแต่รุ่นเก่าเท่านั้นนะครับถึงจะมีโปร่งโปร่ง
มีถ้าเป็นตัวโป่งจะเป็นอยู่ใน cab กับสี่ประตู
อ๋อ
โป่งจะอยู่ใน cab กับสี่ประตูถ้าเป็นตอนเดียวไม่มีโป่งใช่ครับ
ตัวแซดนะ ยังยังยังโป่งอยู่เนาะ
มีมี
อ๋อแคบกับสี่ประตูเท่านั้นที่จะเป็นโป่ง
cab กับสี่ประตูครับแต่ถ้าสี่ขอเนี่ยไม่มีโป่งครับต้องเดฟเท่านั้นสไตล์เดฟอย่างเดียว
ไม่มีเลย ไม่มีเลย ต้องเดฟนะครับก็ล้อล้อเขาก็จะไม่ให้สวดออกนะครับก็จะเป็นสไตล์แรลลี่สไตล์ cross นะขับง่ายๆสบายๆไม่สูงมากไม่เตี้ยเกินไป
ไม่เดฟจ้า
นะ มาใช่แล้วแล้วก็คล่องแคล่วว่องไว เลี้ยวง่ายอะไรง่ายนะครับตามสเปคตามสไตล์ของพี่โจ้เขานะครับ
ครับ
เรียบๆนะครับแต่งสไตล์เรียบๆโหดๆเรียบๆดูเรียบๆแต่ของเต็มนะไม่แน่นะอนาคตคันนี้อาจจะใส่ air rocker หลังนะเพราะว่าเห็นว่าไปลุยสวน
ก็ ต้องลองดูเจ้าของเพราะจริงๆเจ้าของเจ้าของรถมี Raptor อยู่ อันเนี้ยเขาซื้อเพิ่มเป็นเขาอยากได้เขาชอบ
อ่า เป็น rare item ง่ายๆ
ใช่ครับไว้ขับเล่นจริงๆ
ครับของ
ไม่ได้ใช้งานอะไรเลย
ของแต่งเล่นเฉยๆนะครับ
ใช่ครับเจ้าของมี Raptor อยู่แล้ว
เออก็ไม่แน่นะ ใส่ air rocker ได้ก็ลงแรลลี่ได้เลยนะ
<laughs> ได้ได้
แข่งได้เลยนะเนี่ย
เพราะว่าล้อยางพวกยางพวกล้อเนี่ยเราไม่ได้ให้ใส่ใหญ่จนโอเวอร์อะไรอยู่แล้วตัวรถก็ไม่ได้สูงมากมายอะไร
เออ อ่า ครับ โดยรวมก็ดูดีนะมันมันคันไม่มันไม่ใหญ่มันไม่ใหญ่เหมือนไอ้ไอ้สี่ขอเนี่ย
ใช่ครับผมก็จอดรถง่าย
ไอ้ห้าขอเนี่ย เออมันจอดง่าย
ใช่จอดรถง่ายคล่องตัว
เอ๊ะ แต่ว่าเขาว่าห้าขอ ช่วงช่วงคัสซีมันก็ต้องยาวกว่าดิ
มันยาวตรงนี้ครับห้าขอเอามาดูห้าขอ มันยาวช่วงนี้ มันยาวช่วงกลางเขาถึงเรียกว่ามันเป็น
ใช่
short wheelbase นะครับ
เออแต่ว่าคัสซีมันก็ต้องย่น
มันคือช่วงล้อสั้น
คัสซีมันก็ต้องย่นเข้าดิ
ถูกต้องครับคัสซีคนละตัว
อ่านะครับคัสซีคนละตัวกับรถตอนเดียวนะตัวนี้ระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยมันสั้นกว่านะครับ
ใช่ครับ ช่วงตรงกลางมันหายไป
อ่าใช่ใช่
หายไปประมาณฟุตหนึ่ง
ใช่หายไปฟุตหนึ่งนะสังเกตนะเห็นไหมเนี่ย ดูนะความยาวของคันนี้นะระหว่างล้อนะครับแล้วก็มาดูคันนี้ เห็นไหมยาวเว้ยเลย นะ มันก็ทำให้ ถ้ายาวอย่างนี้ก็เสียการคล่องตัวถามว่ามันก็ชินแหละคนขับมันก็ชินอยู่แต่ว่า
มันมันก็คือรถธรรมดาทั่วไป
มันก็ใช่
แต่นี้เวลาในเมืองซอกแซกคล่องตัวหน่อยง่ายหน่อย
ใช่คล่องตัวกว่านะครับมันก็ feel รถเก๋งเอาง่ายๆความยาวของล้อนะครับระหว่างล้อหน้าไปถึงล้อหลังก็ประมาณประมาณรถเก๋งเลยนะ
ได้ครับโดยประมาณ
ใช่เลยประมาณประมาณเลยโดยประมาณเลยนะมันก็เหมือนรถเก๋งแต่ว่าบรรทุกได้คันนี้นะครับจะไม่นิ่มเท่ารถเก๋งหน่อยแต่จะแข็งหน่อยแค่นั้นเองช่องหลังนะครับคันนี้ คอนเซปต์ก็คือมีโช้คเนาะ
โช้ค
โช้ค
ล้อยาง
อ่า
กันชนหน้ากันชนหลังชุดยก
ครับชุดยกนะครับประมาณนี้เฮ้ยกันชนหน้าไม่มีคันนี้
เออใช่กันชนหลังกับบันได
กันชนหน้าไม่มี กันชนหลังนะครับกันชนหลังแล้วก็บันไดข้างนะครับบันไดข้าง
กันชนหลังกับบันได
เน้นเรียบๆหน้าอย่างนี้ถ้าจะใส่วินก็ใส่วินฝังไป REVO สวยอยู่แล้วพื้นที่เยอะนะครับต่างจากรถผมนะ จะใส่จะใส่วินซ่อนก็ใส่ไม่ได้นะ <laughs> มิตซูนี่เยอะจริงๆเลย <laughs> ต้องเสียเงินก้อนใหญ่นะครับถึงจะใส่วินได้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี หนึ่งนะสำหรับ อี พี หนึ่งยังไงก็ติดตามคันนี้ต่อๆไปนะครับคันนี้เป็น Z Edition ตอนเดียวสี่ขอนะครับรู้สึกจะคันเดียวของภาคอีสานตอนล่างแล้วมั้งตอนนี้
สองคันครับมีสองคันเขาซื้อคู่กันกับอีกคนหนึ่งสองคันมีสีสี
สองคัน อ๋อ
silver กับสีนี่แหละครับ
สีบรอนซ์กับสีเทาดำนะครับ
ใช่ครับ
ก็มีสองคันนะครับตอนนี้ก็หนึ่งในสองคันนี้ก็อยู่ในจังหวัดอุบลนะครับ
ใช่
นะก็ประมาณนี้นะครับที่สนใจนะครับช่วงลงช่วงล่างนะครับอ่าเป็นตัวแทนทั้ง Profender หลายแบรนด์เลยนะอ่ะอ่ะอธิบายเลย
ไอรอนแมนที เจ Profender หลักๆเลย Profender ครับ Profender เนี่ยเราเป็นศูนย์ Profender Center ของอีสานใต้ละร้านเดียวมีที่เดียว
อ่าเยี่ยมเลย
ซ่อม service ติดตั้งขาย
เยี่ยมเลย
ที่เหลือก็จะเป็น Iron Man ที เจ เอ็ม เอ อาร์ บี
อ่า
เบรกรันสต็อปเออมันเครื่องโมตุน
อ่า
เอ่อก็จะมีชุดบูทยูรีเทนของยี่ห้อ Super Pro Made in Australia นะครับ ตัวแทนจำหน่ายที่เดียวในอุบลเหมือนกันในอีสานใต้เหมือนกัน
โอ้สุดยอดครับตัวนี้คือเป็นหลักๆนะครับแล้วก็
หลักๆครับหลักๆยิบย่อยนี้ต้องมาถามว่า
เออเบ เบตเตอร์เลตเขาเรียกว่าเบตเตอร์เลตสี่คูณสี่นะครับสอบถามได้นะครับที่เบอร์ที่เบอร์ไหนครับพี่โจ้
ค่อนข้างจะเยอะ <laughs> ประมาณนั้นครับประมาณ เออเบอร์ติดต่อส่วนตัวเลยครับศูนย์ แปด สาม หก สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ สี่ครับ
ย้ำอีกทีครับ
ศูนย์ แปด สามครับ หก สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ สี่
ครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ด้านล่างนะครับผมตามนั้นนะ
ได้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อๆไปนะกับเจ้า Z Edition นะครับนะคันนี้ตอนเดียวสี่ขอนะครับอ้ออย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องปุ๊บปั๊บ Animal ด้วยนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะอย่าลืมด้วยนะแล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย